ท่านสาธิชนมัธยบริษัทยทั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้าตอนที่สิบห้านี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนดสิบข้อที่สามสำหรับสินและกำหนดสิบข้อที่สามนี่คือสิ่สิ่ก็เหมือนกับกำหนดสิกบกำหนดสิบก็เหมือนกับสิน ใน่วาหมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุัญชาจารยร์แต่สำหรับสิ่งข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้น การหนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำขาขงองค์สมเด็จพระทศพลคือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วจะเกิดชาติต่อๆไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรมสุคตท่งยืนยันการหนีได้รกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็อย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเรา ตายไปก่อนเราต้องเยอะจะไนั้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็จยสร้างแต่วความดีเมื่อสร้างแต่วความดสีสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสับปรายภพบ ความดีที่พึงปฏิบัติันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นป้งกะเป็นป้งกาะป้องกันตนไม่ลงอบา,ายาภูมิและต่อไปก็ทรงศินห้าให้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าต้องเกิดเป็นสันรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานจะไม่มีกับท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิในกรหมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม ล้วต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่าการเมสุมมชาจาราเวีรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคกรรมคุณนอกเหนือจากสามีะพัญญาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสาม,มีพัญญาเขาตนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสาม,มีหรือพัญญาเขาพวกคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิงก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จประชินาสีบรมสรัสาันดาสัมมาทัพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปในกรหมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่เป็นแรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อกาเมีนิบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิจะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเรียกนรกต้นยิวไม่หนักนัก เอาวว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านุทธบริษัทถ้าไปยุ่งกับพัญยาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกันมีโทษเป็นชูส้สามีพัญยาขบคนอื่นมีโทษประหารชีวิต เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่า <hey>. สุงกรมังบางทีบางอมันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทแต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสุงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลได้กระบทสิบข้อใดข้อหนึ่งก็ตามวัดท่าสุงนี่ไม่ปรับโทษใครทั้งหมด เ่ไเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะ,ะวินัยทีนี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถือว่าหาชีวิตน่ะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพันยาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีและพันยาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธ ท่านผู้นะเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทนท่านพูดเรองกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้พิพากษาท่านตัดสินว่ายังไงอาตมาก,ก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากวันดาท่านพุทธบริษัทถ้าหากว่าเราได้เบรการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุขเพระเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สมบายใจถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ประรูทตเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรพวกเราเป็นคนผิด คิดชั่วแล้วก็ทําชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่างมาเสมอถ้าเยะว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่ก็หนักไปมากสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในในด้าน,นการมารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ตนเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็ม,มไปด้วยความสุโปรกโศกโซโครกและในที่สุดรูปโฉมโนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้แมันก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการยาข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็นไม่กันทันลาาเวลาล่าก,การละสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จตเกียรแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าเจ้าของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้ เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว <c oughs> ทางนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มาเศร้าหมองลงไปแต่ผู้ตามภาษาพระนิบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านหลายเยื่ที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดี แต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอ,อิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอ,อิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและภัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับไดถ้ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรา รู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไรเมื่อนั้นระนดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลเราเองก็จะเป็นที่รังเกจขบคนทั้งหลายไม่มีใครก็ปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนหนบ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครูอยู่เสมอ และสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากนันึงโทษการมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายพบอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตามคํายืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัพพุทธเจ้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ประหฉานไม่ต้องพูดกันเห็นอยู่แล้วเซ <c oughs> <c oughs> วันหรือพรมโลกก็มีจริงการได้พานาก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่า ที่พูดอย่างนี้พูดตามตำราใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำราจริงและก็ได้บัตรปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้นก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายสบาย ต้องการเห็นเวรรค์ต้องการเห็นพมโลกก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทําความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วต้นแต่ยุติปีเสษคนที่ทําความชั่วตกนรกคุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นเรืการใดมีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วต้นแต่ยุติปีเสษ ยิ่งกล้าย,ยืนยันตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวในแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อย่างต่างประเทศแม้แต่พม่าได้จีนเขาก็สามารถไปกันได้ คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมจะได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูดโน้ว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไรคนผิดธรรมดาสงสัย ว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ขอต่อเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทพอันนี้จะยืนยันปเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบลั่จะพูดกันดีวัดท่าทรงทุกวัน เ่อการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นนะได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองหนูเฉพาะหนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรต้องทำโทก็มีสุขวิปัสสโกตีวิโชชราพิญโยปฏิสัมมิทัปปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวและวทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงก็รวมความว่าเป็นการอา่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพระรู้ชาตินี้ชาติหน้าตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ทีไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจ้าบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้สัพว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามวันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศา,าสนาสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าดำรงอยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระรมครูเลย เพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเป็นแถวเพราะว่าทานอภัยถึงารับอย่าเข้าฌานหลับตาเพลนเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านยังไม่สงสัยผลของการไปพูดปฏิบัติแบบวิชาสามและปิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไมสามารถจะมีวิชานี้ได้่เก็สงสัยเหมือนกันกรวมความว่าถ้าตายจจกความเป็นมนุษย์พ็โทษกาเมสุมิชาจารย์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นยิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปเยืนชมไอ้เจ้าหนามนิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมันได้ท่านว่ายาวสิหองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ ก็ยืนดูใกล้ๆน้มยิ้มมันจะยาวกว่าตัวก็อาตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลู่ติดนิดเดียวพอมีคนตต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพวรวดทะลุหลังข้างล่างท่านลนมาถูกสุนัขหมานรกไม่ใช่หมาธรรมาดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก,ก็กินเนื้อขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ตีหล่นออมาหมากัดกินและถูนารีวานเอาหอ,อกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่กระมความมาโทษทันในชาติหน้าารแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุณถ้าเราเว้นข้อาการเบสุมมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะปัญญาและสามีของเรารักแต่งการมารณมนะ ร่วมรักมีความสุขได้กามารมณเฉพาะสามีและพัญยาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นกรรงความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอ,อกันเรื่องอื่นไม่หนักนักทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางรายการเดี๋ยก็เลิกได้แต่ถ้าขัดใจกัเรื่องชู้สาวนี่รดาต่พุทธบริษัทขัดใจกัเรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้นไหล เมื่อมองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจือหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุขการปรารถนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอย่งงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้ายก็ยังมีแต่าการชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่นไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่น่าใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีระพัญญาซื่อตรงกก็ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็เป็นว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยู่เป็นสุขจะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วยเพราะว่าใครใครเขารักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร เจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่องไปเจ้าชู้กับเมียเขาหรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตรีเอาไปฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีชิ้นเข้าก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มีจะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบังหน้าทานั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ ความยากลำบากเพวกก็เกิดขึ้นกับเราและนนอกจากนี้บรรดาท่านพระพุทธบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดขาดแคลนเยื่สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านเดวยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป นี่ว่ากันถึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสำหรายะพบสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีและปัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมด การปฏิบัติสินไม่ใช่ประคาดธ,ธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิงข้อที่สามก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในแน่การมารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีอนนี้เขาไม่ห้าม จะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไปปพระเดี๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะรืมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าถึงก็ไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มาก ถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผู้ชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุขเป็นของไม่ยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันนี่ว่ามีศีลทุกข้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็สันโดษย,ยินดีเพราะสามีและพัญญาของตนเองเท่านั้น ที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วยรักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้รักจิตใจเขาบุ้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละเมิดสามีและพัญญาเขาบุ้คนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทำกับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเราเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพันยาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทําอย่างนั้นสามีและพัญยาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทําแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกว่ารักสามีและพันยา ต่อมาก็รักตัวเราเองเมื่อเราเป็นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลทั้งหลายเขามานามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมไม่ใช่ของอิ่มมือนอาหาร ไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มีแล้วสงสารสามีหรือภัญญาว่าจะต้องช้ำใจเราไม่ทำตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทําว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผู้กระทำในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่าย ทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีของสาวกสาวกองคอสมเด็จพระมมร,รมสามิตถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นด้วยบุททิดาเขาบุคคลอื่นด้วยบรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาเต่พุทธบริษัทนนหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสำเน็จว่าผู้มีพระภาคพระเดทส่งห้ามเยอเลยตนเพียงแนะนำว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านนี่บรรดาเต็มพุทธบริษัทนหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเรามาไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะรอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปพราว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกรงความมาโทษทันประเพืนี้ไสามาจากอะไรมาจากข่ายควานสันโดษ ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารยกรน,นขอบรรดาทแตนพุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์พุดผองก็ต้องเอารมณ์ธ,ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักภัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสามีและพัญญาของเราสงสารคนอื่นและเกิดสันโดษจำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะพัญญาและสามีของเราเท่านี้รถบรรดาท่านพุทธริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหัรนษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจรัประการนี้จะไม่มีต่อไป ต่ท่านทั้งหลาย,ยเป็นที่รักข้าพุทคลทั้งหลายเป็นที่เคารพข้าพุทคลทั่วไปอริบ,บนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก,ก่อน้องความสุขสวัสดิ์วิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์คุณผล,ล,ลจงมีเด่บ,บันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี